สำหรับคนที่หวังว่าประชาธิปัตย์เนี่ยจะมีมติในการโหวต ให้รัฐมนตรีบางคนเนี่ยไม่ได้รับการไว้วางใจเนี่ยนะฮะไม่ต้องไปหวังเพราะว่าคุณชินวรบุญยเกียรติ คุณชินวรนี่เป็นสสนครศรีธรรมราชของพรรคประชาธิปัตย์นะฮะเขาเป็นรองประธานวิปรัฐบาลเขาบอกว่าเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยกับเรื่องเลือกตั้งซ่อมที่ขัดแย้งกันอยู่ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยมันคนละเรื่องกัน ไม่มีการปล่อยให้ฟรีโหวตเมื่อมีมติพรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็ยึดตามนั้น นะฮะก็คือประชาธิปัตย์เขาก็ ไม่ได้ไปขู่ที่จะโหวตสวนอะไร
ก็คงไม่แต่ว่าบิ๊กป้อมจะได้คะแนนน้อยกว่าคนอื่นแน่
อ่ามัน ก็นิดน้อยหน่อยๆไม่ใช่เรื่องใหญ่
พลเอกประวิตรพลเอกประวิตรไม่มีทางได้น้อยกว่าหรอกเดี๋ยวแกก็โทรไปหาคนนู้นคนนี้
ก็ไม่เป็นไร
ฮะ
เดี๋ยวก่อนพี่ปลายสองวันก็เฮ้ย
ก็แหมไม่ยอมมีมารยาทในการเลือกตั้งซ่อมอ่ะ
จุรินทร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกโทรหาคน
ก็ต้อง
อ่า
แกแกเป็นแนวถึงเวลาเนี่ยแกแกจะโทรหาคน
networking ครับ
เดี๋ยวก็โทรหา
สิ่งที่น่าเรียนรู้จากพลเอกประวิตรคือการสร้างเครือข่ายในในสังคมใช่ไหมถ้าจะอยู่ในเมืองไทยคุณชูวัฒน์คือมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง คือ คือ คือถึงคือถึงภาพลักษณ์แกคนจะรู้สึกว่าไม่น่าเชื่อถือทำงานหล่อๆแหละๆยังไงเนี่ยแต่พอจะพิปรายคือพรรคร่วมที่นินทาพลเอกประวิตรลับหลังเนี่ยนะ
ฮะ
ครับ
พอมีโทรศัพท์พลเอกประวิตรก็โอเคครับพี่ทุกคนน่ะ
ครับ ครับโอเคเอ่อลองฟังคุณชินวรบุญยเกียรตินะที่พูดถึงประเด็นของการโหวตฮะ
จากอภิปรายเสร็จเนี่ยนะครับโดยเจตนารมณ์ของกฎหมายรัฐธรรมนูญและข้อบังคับก็ต้องทิ้งไว้หนึ่งวันนะครับสำหรับที่จะลงมติเพื่อให้ไตร่ตรองกันได้ดีก่อนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฟังการอภิปรายก่อนถึงจะมาพูดถึงเรื่องการลงมติแต่ผมมั่นใจว่าพรรครัฐบาลก็จะไปในแนวทางเดียวกันครับ
ปัญหาก็คือว่าเริ่มมีสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นะคะออกมาว่าจะขู่ โหวตไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐนะคะเพื่อแก้เกมกรณีที่ส่งสสผู้สมัครลงแข่งในเขตของพี่เทพไทยอะค่ะ
คงจะใช้เงื่อนไขอื่นมาเป็นเงื่อนไขในการที่จะต้องรับผิดชอบต่อประเทศชาติบ้านเมืองไม่ได้นะครับเพราะเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นเป็นเรื่อง ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแต่เป็นเรื่องของรัฐบาลร่วมกันนะครับผมเข้าใจว่าอยู่ที่ วิปของรัฐบาลจะต้องติดตามและมีมติที่ชัดเจนและในขณะเดียวกันก็ต้องเปิดโอกาสให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับฟังความคิดเห็นก่อนส่วนจะไปอ้างเหตุผลเรื่องเรื่องอื่นที่เป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ที่ที่เป็นความคิดเห็นแต่ละคนครับ
เราในฐานะพรรคประชาธิปัตย์เราจะคุมเสียงของพรรคเรายังไงอะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ พรรคร่วมรัฐบาลก็กังวลเรื่องของการแตกแถวของฝ่ายประชาธิปัตย์ตลอดอะค่ะ
หรือว่าจะปล่อยฟรีโหวต
ก็ไม่เคยมีปัญหานะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องทำความเข้าใจร่วมกันกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมเข้าใจว่าเมื่อวิปแต่ละฝ่ายได้อธิบายเหตุผลแล้วเนี่ยทุกคนต้องยอมรับมติวิปนะครับส่วนว่าใครจะไม่ยอมรับมติวิปก็เป็นเรื่องของกรรมการบริหารพรรคแต่ละพรรคที่จะต้องไปดำเนินการต่อไปครับ
ส่วนเรื่องของการส่ง
เดี๋ยวขอเล่าเรื่องคุณชินวรนิดนึงคือคุณชินวรเนี่ยเรื่องนี้แกมีผลประโยชน์ทับซ้อนเล็กน้อยคือแกเป็นประชาธิปัตย์กลุ่มซึ่งอยากไปอยู่กับพลเอกประยุทธ์อยากเข้ารัฐบาลตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นความอินกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะมากกว่าคนอื่นอย่างเช่น
ครับ อ้าว อ๋อ จะไม่แตกแถว
อย่างเช่นคุณเทพไทยเนี่ยคุณเทพไทยเขาอยู่ประชาธิปัตย์ฝั่งซึ่งไม่อยากให้ประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาล
ฮะ
คุณชินวรเนี่ยอยู่ฝั่งที่อยากให้ไปเพราะฉะนั้นเวลาพูดอะไรถึงรัฐบาลเนี่ยคุณชินวรจะปกป้องเยอะหน่อย
ออกมาดีหมดเลยนะ
และที่สองคืออย่าลืมว่าคดีที่คุณเทพไทยหลุดเนี่ยคนฟ้องคือเครือข่ายคุณชินวร
เอ้า
เอาคุณ
อ๋อทำกันอย่างนี้เหรอ
เอาคุณปื้มไม่รู้เหรอ
อ๋อไม่มีใครอยากอยู่เพราะว่าแม่งซัดกันเองอย่างนี้
คดี ก็ก็คดีคดีเรื่องนครศรีธรรมราชเรื่องนายกอบจมันแข่งกันสองทีม
อ๋อ
ทีมคุณเทพไทยกับทีมคุณชินวร
เล่นการเมืองนี่
แล้วก็ทีมคุณชินวรตอนแรกเนี่ยชนะแต่ครั้งหลังเนี่ยทางทีมคุณเทพไทยชนะ
ครับ
ทีมคุณชินวรก็เลยไปฟ้องว่าทีมคุณเทพไทยเนี่ยโกงเพราะฉะนั้นคุณชินวรพูดเนี่ยก็ก็ให้บริบทว่าเขาพูดเนี่ยในในในฐานะอะไรเขามีภูมิหลังมีความเป็นมายังไงหนึ่งก็คือเขาเป็นประชาธิปัตย์กลุ่มซึ่งรักพลเอกประยุทธ์อันที่สองคือเขากับคุณเทพไทยเนี่ยคนละฝั่งกันเพราะฉะนั้นก็
ทำไมเล่นการเล่นการเมือง อ่า อ่า ครับ คือแต่นี่คือการเมืองในพรรคซึ่งอยู่พรรคเดียวกันยังอยู่คนละพวกกันได้
ผมว่าทุกพรรคก็มีแบบนี้ครับ
โอเค
ก็ประชาธิปัตย์ไม่ใช่ได้มาง่ายๆฮะอายุเขายาวนานขนาดนี้
ครับ ครับนะฮะ นี่ผมไม่แน่ใจว่านี่เป็นวิธีด่าหรือวิธีชม
แต่ผมว่าเรื่องแบบนี้มันมีมันมีทุกพรรคไง
ครับ ครับใช่ใช่แต่ประชาธิปัตย์นี่ก็เวลาเล่นกันก็
คือพูดจริงๆนะชีวิตนักการเมืองเนี่ยเป็นชีวิตที่ไม่ไม่ไม่มีความสุขนะแม้กระทั่งพรรคเดียวกันเนี่ยก็แทงกันได้หมดทุกพรรคเนี่ย
ใช่ใช่คือคือไม่ไม่ได้เรื่อง คือ มัน มันมันไม่ใช่
เออ
การดำรงชีพที่มีความสุข
การขโมยซีนการอยากมีบทบาทโดดเด่นอะไรเนี่ยมันทุกพรรคมีอย่างนี้หมดนะ
อ่า ครับ ครับ